ค่ะก็ขอสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าที่เข้ามารับชมกับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มาพบกันใน EP ที่ 12 แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะมีพระสมเด็จมาให้รับชมรับเช่าบูชาอยู่ที่ 12 รายการด้วยกันนะคะ ช่องทางในการติดต่อแม่ค้านะคะ ช่องเพิ่มพูนพระเครื่องค่ะ โทร 0809107803 ID Line ก็เช่นเดียวกันนะคะ 0809107803 ค่ะ ช่องทางในการติดต่อแม่ค้ากับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องนะคะ เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเท่านั้นก็ มาพบกันในช่วงยามเย็นๆว่างเว้นจาก หน้าที่การงานก็มานั่งรับชมกับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องนะคะ มีพระสมเด็จมาให้รับชมรับเช่าบูชาอยู่ที่ 12 รายการด้วยกันค่ะวันนี้ ค่ะวันนี้เราก็มาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ สมเด็จเนื้อสวยๆเก่าๆเลยค่ะ ราคาของเราอยู่ที่ 300 บาททุกรายการเลยนะคะ บริการส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ รายการที่ 1 นะคะ สวยๆแกร่งๆ รายการที่ 2 นะคะ สมเด็จเกศชัยโย 7 ชั้นค่ะ เนื้อสวยๆเก่าๆเลย ลูกค้าท่านใดดูแล้วสะดุดตาสะดุดใจก็โทรหาทักหาโทรปิดกันได้เลยนะคะ แม่ค้ายินดีให้บริการนะคะ หรือว่า รูปภาพไม่ชัดเจน รายการไหนภาพไม่ชัด ก็สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ เนื้อสวยๆเลย รายการที่ 3 ค่ะ เนื้อหาเชิงลึกไหมคะ ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดลูกค้าท่านใดดูแล้วสนใจนะคะ ดูแล้วชื่นชอบ ดูแล้วใช่สะดุดตา ก็โทรปิดกันได้เลยค่ะ 300 ทุกรายการค่ะ รายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 4 ค่ะ ต่อรายการที่5นะคะ เนื้อสวยๆเลยค่ะ รายการที่6ค่ะ ดูแล้วสะดุดตาดูแล้วใช่โทรปิดกันได้นะคะ300ทุกรายการค่ะ บริการส่งฟรีไม่บวกเพิ่มนะคะ <coughs> ต่อรายการที่7ค่ะ ต่อค่ะรายการที่8ค่ะ รายการที่8เนื้อสวยๆเลยนะคะ เนื้อสวยๆเก่าๆเกล็ดทะลุซุ้มนะคะ ไปพี่ ลูกค้าท่านใดผู้ที่ชื่นชอบ สะสมพระสมเด็จนะคะอย่าลืมอะค่ะแวะมาดูกับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องโทรมาเช่าบูชาได้เลยนะคะ รายการละ300เท่านั้นค่ะบริการส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ เนื้อสวยๆเลยค่ะ ต่อค่ะรายการที่9ค่ะ รายการนี้ก็สวยนะคะเนื้อสวยๆเก่าๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลัง ดูแล้วใช่ดูแล้วชอบนะคะสะดุดตาต้องตาต้องใจก็ โทรปิดค่ะอย่าลังเลนะคะ ต่อค่ะรายการที่10รายการที่10ค่ะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ ไปไหนมาไหนไปทำงานก็พกร่มพกเสื้อกันฝนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวโดนฝนเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะถนนลื่น รายการที่10ต่อรายการที่11นะคะ11รายการนี้บอกเลยสวยงามมาก พี่ลูกค้าคะสวยงามเลยค่ะ300ทุกรายการเลยนะคะ รายการที่11ค่ะ ต่อรายการที่12ค่ะรายการนี้สวย สวยงามเนื้อหาแตกลายงานสวยงามเลยไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ ราคาก็300เช่นเดียวกันค่ะ กรอบสะท้อนแสง เนี่ยค่ะเนื้อหาสวยๆเลยนะคะเนื้อแตกลายงาสวยงามมากค่ะเกศทะลุซุ้ม ดูด้านหลังค่ะ สวยมาก ค่ะก็หมดลงแล้วเนาะ12รายการด้วยกันค่ะวันนี้ สำหรับวันนี้นะคะกับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องแม่ค้าก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะเวลาแม่ค้า ลงคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนไปที่ อยู่ช่อง YouTube ของคุณลูกค้านะคะ ก็ย้ำอีกครั้งนะคะราคาของเราเริ่มต้นเริ่มเช่าบูชาอยู่ที่300ทุกรายการเลยนะคะบริการจัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่มค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็แม่ค้าก็ขอตัวก่อนนะคะปิดได้ปิดนะคะกราบสวัสดีค่ะ